นิทานคุณธรรมเรื่อง กระต่ายน้อยยอดกตัญญู
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล สลับด้วยเทือกเขาอันยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตา ท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่น สายลมเย็นพัดโชยมา หมู่ดอกไม้ส่งกลิ่นหอมอบอวล ยังมีเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่ง เฝ้าคอยปฏิบัติรับใช้แม่ผู้แก่ชรา ด้วยความสำนึกว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณอันสูงสุด ต๊อกต๊อกต๊อก ผมคือกระต่ายน้อย วันนี้ผมจะออกไปหาผลไม้ให้แม่ในป่าลึกข้างหน้านู่น ในมือของผมนี่คือตะกร้า เอาละเอาละ ผมพร้อมที่จะออกเดินทางแล้ว ฉันมุ่งสู่ป่าใหญ่ในพงไพรไกลสุดตา มองเห็นนกบนฟ้าในธารามีปลาปู เก้งกวางกำลังเดินมองแล้วเพลินได้ความรู้ มาสิเชิญมาดู มาสิเชิญมาดูพวกเราอยู่ในพงไพร ต๊อกต๊อกต๊อก ว้าว ในป่าแห่งนี้มีผักผลไม้มากมายจริงๆ โอ้โห ตรงนั้นมีส้มด้วย เก็บใส่ตะกร้าดีกว่า อุ้ยตรงนู้นตรงนู้น มีแครอทของโปรดแล้วด้วย เก็บใส่ตะกร้าด้วยดีกว่า โอ้ ด้านหน้าเรามีแตงโมลูกใหญ่ๆ เก็บไปด้วยดีกว่า เอ๊ะ ทางนู้นมีบึงใหญ่ด้วยนี่นา แวะดื่มน้ำสักหน่อยดีกว่า จะได้เก็บผักบุ้งให้แม่ด้วย ขณะเดียวกันก็มีพญาเหยี่ยวตัวหนึ่งบินผ่านมา
ข้าคือพญาเหยี่ยว วันนี้ยังหาอาหารไม่ได้เลยสักอย่าง หิวจนไส้ข้าจะขาดอยู่แล้ว เอ๊ะ อะไรมันอยู่ริมบึงนั่น ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นมันเจ้ากระต่ายน้อยนี่นา ลาภปากแล้วสิเราวันนี้ เจ้ากระต่ายน้อย เจ้าจะกลายเป็นอาหารอันโอชะของข้า ฮ่าฮ่าฮ่า
ในขณะนั้นเองกระต่ายน้อยก็รู้สึกผิดปกติ จึงหันมองรอบๆตัวเอง แล้วต้องสะดุ้งตกใจ เมื่อเห็นพญาเหยี่ยวบินตรงเข้ามา และพญาเหยี่ยวก็ฉกเอาเจ้ากระต่ายน้อยบินสู่ท้องฟ้า บินจนมาถึงรังบนต้นไทรใหญ่
ท่านพญาเหยี่ยวโปรดไว้ชีวิตผมด้วยเถอะครับ อย่าได้ทำร้ายผมเลย เจ้ากระต่ายน้อย ต่อให้เจ้าขอร้องข้ายังไงยังไง ข้าก็ไม่มีวันไว้ชีวิตเจ้าหรอก มามะ มาให้ข้าฉีกเนื้อฉีกหนังเจ้ากินซะดีๆ ท่านพญาเหยี่ยว ถ้าท่านจะกินผมเป็นอาหาร ผมก็ยอม แต่ขอให้ผมได้นำผลไม้ในตะกร้าใบนี้ กลับไปให้แม่ผมเสียก่อน เพราะแม่ของผมแก่ชรามากแล้ว ไม่สามารถหาอาหารเองได้ ป่านนี้แม่ของผมคงหิวและรอคอยการกลับไปของผม ได้โปรด แล้วผมจะกลับมาให้ท่านกินเป็นอาหาร ผมขอสัญญา ก็ได้ก็ได้ ข้าจะพาเจ้าไปเอง รีบขึ้นมาบนหลังของข้า
เจ้ากระต่ายแสนดีใจ รีบขึ้นไปบนหลังของพญาเหยี่ยว และพญาเหยี่ยวก็โผบินขึ้นสู่ท้องฟ้า มุ่งหน้าไปบ้านของกระต่ายน้อย ในระหว่างทางนั้น กระต่ายน้อยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ต้องเศร้าใจ เพราะต่อจากนี้แม่คงต้องลำบาก เพราะไม่มีใครคอยดูแลแม่ น้ำใสๆก็ได้ไหลออกมาจากดวงตาน้อยๆอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งพญาเหยี่ยวบินมาถึงบ้านของกระต่ายน้อย
เอาละเอาละ ลงจากหลังข้าได้แล้ว ไหนล่ะแม่ของเจ้า แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอลูกแม่ นั่นลูกพาใครมาด้วย แล้วลูกจะร้องไห้ทำไมกัน
แม่ครับ ผมนำตะกร้าผลไม้นี้มาให้แม่เป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าต่อไปนี้ผมคงไม่มีโอกาสได้ตอบแทนพระคุณแม่อีกแล้ว เพราะผมต้องกลับไปเป็นอาหารของท่านพญาเหยี่ยว ลูกว่ายังไงนะลูก แม่ไม่อยากให้เจ้าไป
ผมรักแม่เหนือสิ่งใด รักแม่ด้วยดวงใจของลูกนี้ รักแม่ตลอดทุกวินาที ชาติหน้ามีขอเกิดเป็นลูกแม่เอ๋ย
แม่ครับ ผมลาก่อน เอาละเอาละ ข้าจะไม่กินเจ้าแล้วเจ้ากระต่ายน้อย ข้าเห็นในความกตัญญูของเจ้าที่มีต่อแม่ เจ้าเป็นอิสระแล้ว ข้าขอตัวก่อนละ แม่ครับ ผมได้กลับมาดูแลแม่แล้ว
กระต่ายน้อยก็โผเข้ากอดแม่ด้วยความรัก ความกตัญญู จากนั้นเป็นต้นมา ครอบครัวของเจ้ากระต่ายน้อยก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข